ก็ในคลิปนี้นะครับผมไปเปิดปรับเสียงรบกวนตัดเสียงรบกวนมันดีเกินนะครับ ก็เลย พูดไปมันก็ไม่บางอันก็ไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพากย์สดเอาเลยดีกว่านะครับ นี่ก็อยู่กับ แพท สี่จุดห้า นะครับ ก็เดี๋ยวขออวดเลยแป๊บนึงนะครับ นี่คือ skin นายเฉินที่ผมซื้อมานะครับ นี่ดูดูด้วยโอ้โหขาวมากเลยใช่ไหมครับ ดูผมของเธอนี่ครับ ขาวมาก ว้า นะครับ ค่อนข้างจะดูดีแล้วก็เป็นแฟชั่นที่คุ้มค่าในการเสียเงินนะครับ ไม่พูดมากดีกว่ามาดูตุ๊กตาชาดิก็คือ พันเมฆาทองภูผาองศานะครับ เป็นตัวพัดขิวสามตัวเลยดูดิ อาวุธก็เป็นสีเดียวกันสองอันขนาดนั้นมาจากอินเดียสมาเหมือนกันนะครับ ก็แล้วก็ตู้ใหม่จะเป็นตู้ทางเลือกสำหรับคนที่อยากได้ตัวละครเก่า แล้วก็อาวุธเก่า จะมีเสียงผมแซมๆขึ้นมาหน่อยเพราะว่าไมค์มันไม่ติด อะไรไม่รู้ไม่รู้จักนะครับ ไอ้ let's go let's go นะครับก็ มาเป็นแรกก็ม่วงนะครับ หัวโลก ไปต่อครับ ไม่ต้องรีรอ ก็จะม่วงต่อเหมือนกัน เป็นโดรินะครับ ซึ่งตัวละครเราไม่ได้ใช้ แล้วผมก็แอบไปซื้อเอ่อมาอีกโรนึงนะครับ เพื่อเป็นการการรับประกันว่าผมมีอีกประมาณสัก สี่สิบโลในตู้นี้นะครับ จาก ที่ผมกดได้เซียนหยุดไปรอบที่แล้วผมก็ไม่ได้กดตัวอื่นเลยก็นั่นแหละครับ ก็โลกาชาก็จะ สี่สิบ โลเป๊ะๆเลย rate มันก็จะน่ารักหน่อยสำหรับคนที่เติมเงินไปแล้วสำหรับเกมนี้นะคุณก็น่าจะรู้อยู่ หมด แล้วก็มาอัพตัวละครดีกว่าครับแล้วเศร้าเศร้าๆหน่อยแต่ก็นั่นแหละผมเก็บน่าจะได้อะไรไคโน่พอดีนะครับสำหรับ ถ้าใครเห็นก็ ร้องว้าวเหมือนกันหมดใช่ไหมเล็กซ์ไคโน่ ผมไม่ได้ไปปรับนู่นปรับนี่เยอะอะไรก็นั่นแหละครับเสียงก็จะแปลกๆ อื้อหือ จัดไปหมดดาวมันๆนะครับ เดี๋ยวเราไป พูดกับตู้กันนี้ดีกว่าครับ ตู้นี้ถ้าเกิดเราหลุดแล้ว เราจะมีโอกาสได้ตัวที่เราเลือกตรงหน้าเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสับได้ตามใจชอบแล้วมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่งค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่า คุณจะเสีย หนึ่งร้อยแปดสิบ โลโลรุ้งอะครับ กับตู้ ทางเลือก แต่ถ้าเกิดคุณจะได้คุณยูล่าผมแนะนำให้กดเลยครับ กดตู้เรามากดตู้อันนี้เล่นก่อน แน่นอนว่าเราไม่มีอะไรทำเราก็ต้องกดตู้กาชาแล้วตู้เล่น ส่วนตัวผมว่าผมจะเลิกเล่น Honkai Star Rail แล้วแหละเพราะว่า เกมมันชักจะใช้เวลามากเกินไปนะผมว่า เวลาใช้กับเกมอื่นดีกว่า สำหรับ Honkai Star Rail เดี๋ยวรอผมได้อาชรอนก่อน อืม อันนี้ผมพูดทั้งคลิปเลยนะผมพูดตอนช่วงนี้ผมพูดแล้วแต่ว่ามันไม่อัดไม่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 เก็บให้เพราะว่าผมอยู่ไกลไมค์ไป เดี๋ยวนี้มานั่งพูดให้ฟังเลยดีกว่า <laughs> นะครับก็ดูจาก skin นะครับผมกด
อันนี้มี
skin เฉินเหอมามาเขียนมาขายหมดแล้วแล้วถ้า skin อื่นมีแล้วแสดงว่าผมซื้อแค่ skin เดียวนั่นแหละ ปีนี้ผมยังมีกาชาเหลือนิดๆหน่อยๆครับ ที่ช่วงนี้ผมลืม รับ เรียกว่า รางวัลหลังอัปเดตนะครับที่เป็นหกร้อยพีโมนะผมลืม ผมก็แอบไปกดแล้วก็ไม่ได้มัน เสียใจอยู่นะแล้วก็ทำไม่ได้ ให้ตายเถอะ พูด spoil เลยก็ไม่ผมกดไม่ได้นะสี่สิบโลผมกดไม่ออกนะครับชิโอริก็ไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับไปดูคนอื่นรีวิวเอาแล้วกัน
ต่อแน่นอน
ส่วนตัวแล้วก็น่าจะรอผมวนตู้มานะครับเพราะว่า ผมว่าจะไม่ค่อยลงเกมลงเงินกับเกมกาชานะครับเดี๋ยวนี้ไปเล่น Valorant แล้วสนุกติดกับอยู่กับเพื่อนงอมแงมแล้ว มันเคยเป็นเกมหมาสำหรับผมแต่ตอนนี้ก็เป็นเกมหมาสำหรับผมตลอดไปครับ อันนี้ผมหาธาตุไฟเข้าทีมนะครับเพราะว่า ผมว่าธาตุไฟมันมีน้อยไป จริงๆ
さて、仕事を始めるか。
ผมได้ตัวธาตุไฟเพิ่มนะครับก็นั่นแหละอเล็กซ์ไคโนน่าจะไปอเล็กชิโนอเล็กชิโนน่าจะตอบโจทย์ผมมากกว่านะครับ เราไปเดิน quest ประจำวันกันดีกว่านี่ก็เป็น quest ประจำวันที่ผมเกลียดที่สุดในบรรดา quest ฟอนเตนเลยครับ quest กาแฟนะ อันนี้ค้างค้างโจทย์ อืม มีใครชอบ quest กาแฟบ้างกาแฟช่วงแรกๆนี่มันชั่วมากเลยแล้วจะแปลว่าการกาแฟมันแปลว่าเป็นส่วนผสมส่วนนี้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งซึ่ง ใครจะไปตรัสรู้ว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนใช่ไหม แล้วมั่วไม่ได้เลยไง quest ที่ต้องอ่านฟัง ซึ่งผมชอบกด skip ไปเลยแล้วก็แบบ นั่นแหละ
ไอ้
เนี่ยมันมีเสียงแวมขึ้นมาก็คือผมตะโกนต้องตะโกนถึงจะขึ้นมา
แอร์ดื่ม
ใส่น้ำนะครับใส่นมแล้วก็ใส่ ครีมใส่กาแฟใส่นมใส่ครีมนะครับก็เป็น ต้องผ่านไปดูลูกค้าก่อนว่าลูกค้าเป็นคนไหนนะครับถ้าเป็นลูกค้าคนดีเขาจะสั่งเดิมๆตลอดนะฮะก็
เอานะครับผม
ไอ้ ไอ้เจฟในคลิปมึงเงียบๆดิ <laughs> นั่นแหละ ไม่ได้ไปปรับคลิปเล่นก็น่าจะเป็นอย่างนี้ แปลกๆนะว่า ตอนนี้ผมยืนงงเลยไปหน่อย โอเค ไปที่ quest ต่อไปกันเลยนะครับ ส่วน quest ที่เหลือก็จะเป็น quest ชิวๆแล้วเดี๋ยวผม ปิดไมค์เลยดีกว่า นั่งดูไปนะครับ ชิวๆนะครับ ดู skin เฉินเหอสวยๆไปนะครับผมก็ชอบ skin นี้ ส่วนการยูนี่ผมว่าจะกดทีหลังนะครับ ถ้าเกิดผมมีเงิน แต่ผมไม่มีเงินก็เลยไม่กดครับ นั่นแหละ
部外者禁止。
やるか。
แต่ว่าแดนแดง
仙人のご高来だ。風よ、散れ。はっ。
魂よ。はっ。たはっ。そうはさせない。競争よ。化身となれ。ぐ増刊化粧。
手加減なしだぜ。はっ。はっ。
岩王帝君のために。だ。た
还行。
おさわりき。霊気かし。
行くぞ。
八方の風、羽ばたかん。風よ。ほっせか。天心直送。増刊化粧。
โอเคเรากลับไปที่เมืองที่เรารักกันดีกว่านะครับหลีเย่นะครับก็ ผมไม่ชอบ quest Lantern Rite รอบที่แล้วนะครับเป็นการปูบทหลักของแกมมิงหรือเกมมิงผมไม่รู้นะครับอ่านเกมไม่รู้แต่ผมไม่ชอบตัวละครเขานะครับ ก็เลยโยนทิ้งนะครับ
ไม่ชอบการ เกมมิ่งแกมมิ่งอะ
星とし。無事今
กามแล้วมัน
นั่นแหละครับก็เลยไม่ได้ไปเดินเมืองหลีเย่
星とし。
ไม่ค่อยชอบ quest มันเท่าไหร่นะครับปล่อยให้มันเน่าแล้วก็ปล่อยให้มัน
เกมมิ่งเลย
quest หมด quest หมดอายุแล้วก็ไม่ได้เข้าไปต่อมันเน่าไปแล้วปล่อยทิ้งไว้แล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากกว่าความสวยของ skin เฉินเหอ แน่นอนอยู่แล้วครับโอ้โหตัวผมนี้ผมหลุด rate แล้วผมก็กดนู่นกดนี่มาจนกว่าจะได้มานี่ผม ลากเลือดนะครับเฉินเหอเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะผมตอนนั้นเนี่ย น่าจะมีไลฟ์อยู่ในโอ้ผมไลฟ์ในเพจดีกว่าจำไม่ผิดเลยผมปิดเพจนี้ไปแล้ว นี่ก็ลากันไปด้วยภาพเฉินเหออยู่หน้าต้นไม้นะครับ ไปเจอคลิปหน้าไม่รู้จะเป็นคลิปอะไร สวัสดีครับ